ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในใน วันสงกรานต์นี้ หลวงพ่อก็ขอให้ทุกคนจงพบประสบแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะ หลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดกันตั้งใจรับพรกัน
ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา หิวันชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัต รายโย สุขีทีคายโยโกภวะอภิวา ลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ อายุวันโน สุขัง ภาลังบวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพสัมหพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต หลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมนุอาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต